สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือด Blockchain ทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 6 กุมภาพันธ์ 2025 วันนี้ Fear and Greed Index 49 จากเมื่อวานนี้ 54 เรื่องแรกมาพูดถึงข่าวที่เริ่มมีความเข้มข้นในสัปดาห์นี้ ข่าวเกี่ยวกับป๋า Elon มัสก์กระทรวง DOGE Department of Government Efficiency นะครับ กระทรวง DOGE เราทราบดี คอนเซปต์ง่ายๆเลย ตัดงบประมาณที่ไร้สาระ ตัดระบบราชการที่ไร้สาระ เพิ่มประสิทธิภาพให้ระบบราชการ ให้คุ้มค่าทุกดอลลาร์ทุกเซนของเงินภาษีคนอเมริกัน นะป๋า Elon ที่ผ่านมาแกออกมาพูดแล้วแกบอกว่า ตอนนี้ เรา ประหยัดเงินภาษีประชาชนวันละประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์ และเป้าหมายต่อไปคือวันละ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะใครที่ตามดราม่าของป๋า Elon กับ USAID เนี่ยจะเห็นเลยว่าป๋า Elon ที่ผ่านมา ยกพวกไปปิด USAID นะ แล้วก็ องค์กร DEI Diversity Equity Inclusion พวกเปิดรับความแพร่หลายพวก work life balance นู่นนั่นนี่เนี่ยป๋า Elon บอกตัดงบประมาณให้หมด คนใหม่ที่จะเข้ามาสมัครงานองค์กรนี้ห้ามรับ นะIRS Internal Revenue Service สรรพากรสหรัฐอเมริกาป๋า Elon บอกเดี๋ยวเราจะตรวจสอบสรรพากร สรรพากรงงเป็นไก่ตาแตกเกิดมาท้องพ่อท้องแม่มีแต่ตรวจสอบคนตอนนี้กระทรวง DOGE จะตรวจสอบสรรพากร นะครับ แต่ล่าสุดมีข่าวว่าป๋า Elon เนี่ยเสนอให้มีการเอากระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ย มาอยู่บนระบบบ Blockchain เพื่อความโปร่งใสในการจัดการงบประมาณของประเทศ ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ว่าเงินภาษีของเราเนี่ยถูกใช้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยถูกใช้ไปเมื่อไหร่เท่าไหร่แบบ real time นะครับ ข่าวเขาบอกว่า ในเชิงปฏิบัติยังไม่เคลียร์นะ Elon ยังไม่ออกมาแถลงถึงรายละเอียดว่าการตรวจสอบการใช้งบประมาณผ่าน Blockchain เชิงปฏิบัติจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ย มันจะเป็นคอนเซปต์ของการหยุดคอร์รัปชัน อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นะครับ เพื่อนๆนึกภาพ กระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาเนี่ย ดูแลหลายหน่วยงานมากนะหน่วยงาน IRS สรรพากรก็อยู่ภายใต้กระทรวงการคลัง บัญชีกลางก็อยู่ภายใต้กระทรวงการคลังกรมธนารักษ์ก็อยู่ภายใต้กระทรวงการคลัง ถ้ามันเกิดขึ้นจริงถ้าป๋า Elon สามารถเซตเทรนด์นี้ได้เนี่ยเอาหน่วยงานรัฐเข้ามาใส่ Blockchain เนี่ย นึกภาพ เอาแค่จัดซื้อจัดจ้างเนี่ย นะแค่ระบบจัดซื้อจัดจ้างเข้ามาอยู่บน Blockchain ผมว่าไม่มีใครอยากเป็นนักการเมือง นักการเมือง อาจจะผอมลง อาจจะติดหนี้บัตรเครดิต อาจจะ จากรถหรูกลายเป็นนั่ง subway นั่งรถเมล์ เพราะอะไร เงินเดือนไม่พอแน่นอน นะไลฟ์สไตล์ ต้องเปลี่ยนแน่นอน นะครับ ทั้งนี้เราทราบดีตอนนี้ดราม่าป๋า Elon ค่อนข้างวุ่นวายนะฝั่งเดโมแครต ฝั่งนิติบัญญัติจ้องจะเล่นทั้งป๋า Elon ทั้งลุงทรัมป์ นะในส่วนของอำนาจที่ป๋า Elon หรืออำนาจที่ลุงทรัมป์มอบให้ป๋า Elon เนี่ยมันเริ่มมีการตั้งคำถามเยอะ นะครับ ถ้าเรามองเป็นกลางเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมพยายามมองเป็นกลางผมอยากมองว่า ป๋า Elon ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่แบบ แอบแฝง นะแกอาจจะแบบ รวยที่สุดในโลกแล้วเนี่ยอยากจะช่วยคน นะไม่อยากจะโกงกินไม่อยากอะไรทั้งสิ้นต้องการความโปร่งใสถ้าเป็นอย่างนั้นขอให้อายุมั่นขวัญยืน นะครับแต่ตอนนี้มันมีคนออกมาโจมตีเยอะมากว่า Elon มัสก์กำลังพยายามขโมยข้อมูลคน ใช้อำนาจเกินขอบเขตรัฐธรรมนูญนู่นนั่นนี่นะ เพื่อนๆที่ตามดราม่าป๋า Elon คิดไงเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงข่าวของพ่อใหญ่ไมเคิล Saylor กับบริษัท MicroStrategy ล่าสุดมีข่าวว่าไมเคิล Saylor rebrand บริษัทตัวเอง นะจาก MicroStrategy เปลี่ยนมาเป็น Strategy และก็มีการเปลี่ยนโลโก้บริษัท นะเพิ่มตัว B ตรงท้ายเป็น Strategy Bitcoin นะเป็นเหมือนกับบอกให้โลกรู้ว่า นี่เป็นบริษัท Bitcoin Strategy นะครับ ตอนนี้ MicroStrategy หรือ Strategy เนี่ย ถือ Bitcoin อยู่ 471,107 BTC หรือประมาณ 2.24% ของ Bitcoin ทั้งหมด นะครับ ลุ้นว่าพ่อใหญ่ไปได้ดีนะลุ้นว่า Strategy ไปได้ดี บริษัท Strategy เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวล ระบบนิเวศของเขาเนี่ยขึ้นอยู่แต่กับ Bitcoin นะหุ้นของ MicroStrategy MSTR ก็ระดมทุนมาซื้อ Bitcoin แถม มีหุ้นกู้นะมีในส่วนของ convertible bond แล้วก็มี prefer stock หุ้นบุริมสิทธิ์นะซึ่ง prefer stock เนี่ยเป็นอะไรที่ในสหรัฐอเมริกาหายากมากทุกวันนี้ นะครับ สรุปง่ายๆคือ มีทั้ง หุ้นสามัญหุ้นกู้ หุ้นบุริมสิทธิ์นะ common stock Preferred Stock แล้วก็ Convertible Bond ซึ่งตอนนี้ เกินเงินเดือนผมที่จะวิเคราะห์แล้วว่าพ่อใหญ่จะบริหารยังไง ลุ้นว่าไปได้สวย นะพอล่าสุดก็มีข่าวว่า ไตรมาสที่ 4 ของ Strategy เนี่ย บริษัทขาดทุนไป 670 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ก็ จาก MicroStrategy ตอนนี้มาเป็น Strategy นะ ถ้าขาดทุนรอบหน้า อาจจะเหลือแค่จี้หรือเปล่า เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม
Less than 2 points away. She's in third. Right here, her toughest dive, toughest dive in the competition.
That is going to be good enough to stay ahead.